ขสวดมหาสมัยสูตร <c oughs> เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุวิหารติกับปิลาวัตถุสมิงมหามตวเนมหาตาทิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมมเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจัโลกาทาตูหิทเทวตาเยพุยนะสนิปติตาหนติพระควันตังทัศนายาพิขุสังคันจั ถ้าโคจะตุนนางสุทธาวาสากายกานางเทวานางเอตทะโหสิอายังขูภะควาสักเตสุวิหารติตาปิลาวัตถุสนิงมหาวันเนมหาัตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิทเทว,วตาเยพุยนะสานิปติตาหุนติภะควันตันทัศนายภาิกขุสังคันจะ ยานูนาไมยามปีนาภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตาวาภควะโตสันติเกปัจเจกะคาถาอาภาเสยยามาติอาทะโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะภละวาบุริโสสามิชิตังวาพาหังภาษาเรยระภาษาตังวาพาหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเพเวสุอันตราหิตตาภควะโตปุระโตปัตุระหังสุ อาทโขตาเทวตาภักวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอทางสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภักวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสติมหาสัมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอปปราชิตาสักขันติ อนะทะโขอัปปราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังฆาทังอภาสิตัตราภิขโวสมาหังสุปจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาระทีวะเนตานิคเฮตวาอินทริยานิรักขันติปันิตาติอนะทะโขอัปปราเทวตาภควัโตสันติเกอิมังฆาทังอภาสิเชตวาเคลังเชตวาปริคังอินทะเคลังโอหัจจามเมชา เตจรันติสุทธาวิมลาจากุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะโคอัปปราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรนางคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริพุเรศสันติต,ตพระโขภควาพิกขูอามันเตสิเยพุย,ยนะพิกเวทัส,สุโลกะทาตูสุเทวตาสนนิปฏิตาหนติตถากตางังทัศนายะพิกขุสักขันจะเยปิเตพิกเวเอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมกิกภควันตานางัง เอตะาพระมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาเหสุนเส,ส,ส,สยยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกเเวภวิสสติอนาคตามัานาอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปิภควันตานางเอตปปรมายเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตารหิอจิคิสามิพิคเวเทวกายานางนามานิกิตติสามิพิคเวเทวกายานางนามานิเทศสามิพิกเวเทวกายานาังนามานิตั้งสุนาถาสาธุกังมณะศิกรโรธาภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโคเตพิพกุภัควะโตปัจจัโสสุภัควาเอตะโวจักิิโลกะมนุกัสสามิยะัะภูมิมาปทะสาัสิตาเยสิตตาเคลิคขบะลังขิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาัสสาลีนาโรมาหาังสาปิสัมพุนูโอทาตะมนัสสาสุทธาพิปสันนมะนาวิลาเป็นโยกันจัก เตยตว,วาวะเนกาป,ปิละวะทัทเวตะตอมันตยสิสัทธาสาวเกศาสเนะเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกาโวเตอาจะอาตัปะมกะลุงสุตตะวะพุทธะศาส,าสนังเตสัมปะตุระหุยานางังอมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตามทขุนสหัสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานาอามนุสานะมัทสุงอเปเกนตตมัทขุนทิสาสภาพุดาอหุงตัญจสพังอภิญญายะวะวคิตตวานะจะขุมาตัดตูอามันทิยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกวูเยวโวหังอิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโสสัตสหัสสาวยขาภุมมากาปิละวัทวาอิทิม anto, ันโตสุติมันโตวนาวานันโตยัสสสิโนโมธมานาภิกกามูภิกขุนนางสมิติงวนงันังชาสหัสสาเหมาวตายะขานาณตะว,วันิโนอิทิม anto, ันโตสุติมันโตวนาวานันโตยัสสัสิโนโมธมานาภิกกามูภิกขุนนางสมิติงวนงันังสาตาคิราติสาหัสสายาขานาณตะว,วันิโนอิทิม anto, ันโตสุติมันโตวัน วันโตยาสัสีโนโมูธามานาพิกามุงพิกขุนังสมิติงวนงันังอิเจเต,เตโสระสะสหัสยาขานันตะวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันาวันโตยาสัตสีโนโมูธามานาพิกามุงพิกขูนังสมิติงวนงันัง เวสามิตตาปัญจัสตายักขานานตักมณนิโนโอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโอมหามนาภิกกามุพิกมมพขูนังสมิติงวันังกุมพิโรราชาคาิโกเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนางสตตาสหัสสังยักขานางปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาฮิโกสโสปาขาสมิติงวันังปริมันจาทิสังราชาทตารถโถภาษาสติ คันทัภพพานางอธิปติมหาราชายศส,สิสโสป,ปุตตาปีตสัสภาโวอินธนามามหาลราอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยศส,สิโมโมทมานาภิกมูพิกขุน,นางสมิติงวันัง อาคินนจาาที่สังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานานติปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัจสาภาวโวอ,อินทนามามหพาลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยาัสสาิโนโมูทามานาพิกามุงพิกุหนังสมมติงวะนัง ปชิมันจาที่สั่งราชาวิรูปขโภปัสสาสตินาขานาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมูธมนาภิกะมูภิกขุนนางสมิติงวานังอุตรันจาที่สั่งราชากุเวโรตปะสาสติยกขานาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัส โ,โมรามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตตารโถทักคิเนนาวิรุณหโกปัชชิเมนาวิรุปโขกูเวโรตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสนันตาจัตุโรทิสาพัทะธะามานาอทังสุ วัดเนกปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทัสสอาคูวัจณิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิพูจะวิพุโตสหจันโนกามะเสโทจจะกินุขันทูนิขันทุจจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมัตติกิตเะเสโนจักันทภโนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจะชิโคเจวะ ติมพารูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชานูคันธภาสหราชุพีุงธมานาภิกามุงพิกูนังสมิติงวานังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหปชกาการพละศาะตาอาคูปายาคาสหยาบิพิยามุนาทัตตะรัฐาจะ อาคูนาคาะยัศสิโนเอราวัณโนมหานาโคสโสปาคาสม,มิติงวังเยนะคะราชีสหสสารติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสศาสาเตวนามชัชป,ปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอะพะยันตานาคาราชานามาสิสุปันโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสระมะกลงสุพุทัง จิตตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราตาพาตโรวาสาวเสตเตทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคษาเว,าาเวปะจิตติสุจิติจ่ปหาราโทนมุทีสหสตันจ์ผลิปุตตานางังสัพเพเวโรโจนามกาสันในอิตวาพลิงเสนงังลาหุพัทธะป,ป่าขมุงสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติงวานาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสหะเมตตากรุณากกยิกาอาคูเทวายัศสีโนทัศเตทัศธากายาสัพเพนานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัศสีโนโมทมมนาพิก้ามุงพิกูนังสมิติงวาน เวนทูจะเทวาสาหลรีจะอัสมาจะทุเวยมาจนันทสูปนิสาเทวาจนันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตา นักขัดตานิปุราคิตวา,าคูมันทะวราหกกาวัสูนางวาโซเสโทสักโกปาคะปุรินทโททัศเศติทัศธากายาสัพเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมูธมานาพิกกามุงพิกขุนังสามิติงวันังอาถาคูสหภูเทวาชลาเมคิสิขาริวา ปริทกาจะโรชาจะอุมามปุภานิภาสิโนปรุณาสหธรรมาจะอจาจุตาจะอเนชากา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิน,นุมทัศเตทัศธา,ากายาสเพนานตตะวนันิโนอิทิมันตโตสิติมันตโตวานาวันตโตยาสาสินโนมมรธามนาภิกามุภิกขูนางสมิติงวานังสมานามหาสมานามนุสสมโน,มนสุตมาคิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัถคูฮา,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 ารโยเทวาเยจะโลหิตะวาน,นิโนปารคามหาปารคา อาคูเทวายัาสสินโนทเศเตทัศฐากายาสาเพน,นานตะวานิโนอิทิมันโตชิบุบันโตวันาวันโตยัสสินโนมุธามนาพิกามุงพิกขุนังสมิติงวันังสุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวขานาสาสหะ โอทาตะไครหาพระพุทขคุอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหารัคชามิสกาจยะสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโททิสาอภิวสติ ทัศเตทัสธากายาสัพเพนานะตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันาว,วันโตยสัสสินโนมุธมานาภิกกาบุงภิกขุนางสมิติงวานังเขมยาตุสิตายามากัฏกาจายาส,สสินโนสันพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานราติโนอาคู คถาคูปะนิมิตาทัศเศเตทะศถากายาสัพเพน,นานต่าวนีโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสาสินโนโมทัมานาภิกขามุงภิกขุนางสมิติงวานังสเถเตเทวนิกายาสัพเพน,นานตวาวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุกเยจันเยสัทิสาสะหาะตุบุทธะชติมกิลังโอคาติน,นะมานาสวังทะเขโมคะตารางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาป มัตโตจะพุตตาอิทีมัตโตสหสันนังกุมารโรติสสจะโสปาขาสัมิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิทิทติอุปป,ป,ป,ปันโนสุติมตโตพิสมากายโยยัสสิโสพัะเถริศาอิสระอาคูปัจเจกวสาวติโนเตสนจะมชโตอาคาหาริโตบริบริโตเตจะสัเพอพิกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเกมาราเสนาพิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันิยังเอธะคันหัทะพันหัสทะปราเคนะพันหะมัทุโวสมันตาบาริวราริธะมาวุมมชิทะโกจินังอิติตัฏฐะมหาเสนูกันหะเสนังอเปสยิปานิณาตะละมหจัง สรังกัตาวานะเพระวังยะถาภุเบสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตัทาโสปจุทาวติสังกุธโธอสัยังวเสตันจะสับพังอภินญ,ญายะวาะวคิตตวานะจักขุม,มาตะโตอามันติสัทธาสาวกเกสสะเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว,วเตจะอตตปะมะกะลุงสุตาวาพุทธะสสะสนัง ปิตราเคหีปกามุงเนสังลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมุทันติสหภูตาพูเตหิสาวก้าเตชนเนสุศเตติ